และสำหรับช่วงนี้นะคะก็ใกล้เข้าพรรษาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการเตรียมตัวจัดงานใหญ่วันเข้าพรรษาของจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ งานนี้นะคะนำทีมโดยคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี จังหวัดนี้เนี่ยคุณเป้เขาจัดเต็มตลอดอยู่แล้วไม่มีแผ่วเลยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ประธานในพิธี ร่วมกันแถลงข่าว โครงการจัดกิจกรรมประกวดเทียนพรรษา และประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สามสิบแปด พร้อมมอบต้นเทียนพรรษา และร่วมหล่อเทียนเป็นปฐมฤกษ์ โดยภายในงานแถลงข่าวได้มีการจัดแสดงพิธีเปิดของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรี และมีการมอบต้นเทียนพรรษา พร้อมเงินสนับสนุนจากผู้แทนภาคเอกชน บริษัท ห้างร้านต่างๆ ให้แก่ชุมชน โรงเรียน หน่วยงานต่างๆ จำนวน ยี่สิบสี่ ต้น เพื่อนำไปถวายวัดในเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน ยี่สิบสี่ วัด
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ประกวดเทียนพรรษา ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่า วันแรมหนึ่งค่ำ ของเดือนแปดเป็นวันเข้าพรรษา นะครับในวันที่สิบเอ็ดแต่วันที่เก้านี่เราก็มีการ จัดประกวด เทียนพรรษาเพื่อ ให้พี่น้องชาวนนทบุรีได้ระลึกถึง วันเข้าพรรษาได้มีการตกแต่งเทียนเข้าพรรษา โดยมอบเทียนให้กับชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล ยี่สิบห้า วัด ยี่สิบสี่ วัด และเป็นวัด ของ เจ้าคณะจังหวัดอีกหนึ่งวัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับห้างร้านที่ให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะยิ่งห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วาน โรงสีไทยข้าวเจ๊เบ้งข้าวหงทองนะครับนะครับแล้วก็ภาคเอกชนต่างๆที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดนนทบุรีปีนี้ครบ สี่ร้อย เจ็ดสิบหก ปีในปีนี้นะครับ ก็ต้องฝากถึงพี่น้องชาวนนทบุรีนะครับถ้าท่าน ว่าวัน ที่เก้าไม่ได้ไปไหนนะครับถ้ามาดูขบวนประกวดเทียนที่ท่าน้ำนนทบุรี ก็ให้ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวนนทบุรีนะครับได้มาร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษากันโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเป็นงาน ประเพณีที่เราทำคงอยู่สืบนานเพราะในนนทบุรีนั้นมีวัดถึงเจ็ดร้อยสิบห้าวัด เราจะมีการประกวดเทียนพรรษา ยี่สิบห้า ต้นในปีนี้ครับ
เทศบาลนครนนทบุรีจึงขอเชิญประชาชนร่วมงานประกวดเทียนพรรษาและประเพณีแห่เทียนพรรษาในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี